เรื่องผีของไอซ์ยังไงสิไหนเล่าดิ
ผมมีอยู่สองเรื่อง
เออได้
เอาเอาทั้งคู่เลยปะ
ได้เอาเลย
เอาเรื่องเบาๆก่อนแล้วกันมันมันเป็นมันเป็นเรื่องเบาๆแบบไม่ได้มีอะไรมากมันเริ่มจากว่าช่วงนั้นเออคุณพ่อผมเสีย
อืม
แล้วผมก็ต้องไปเอองานศพไปเจ็ดวันเลยไปไปอยู่วัดแบบทุกวันเลยตอนเราไปงานศพเราก็แบบคิดถึงพ่อมากช่วงนั้นแบบกำลังกำลัง
อืม
hurt สุดๆเราเราก็คิดถึงพ่อมากเราก็เหมือนแบบจะชอบจะชอบไปบอกพ่อแบบพ่อถ้าเกิดแบบอยากกลับมาหาแบบมามาหน่อยนะแบบยังไงก็ได้แต่แบบจะพูดจะฝันจะอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงอยากเจอ
อืม อืม
เราก็จะพูดอย่างนี้อยู่บ่อยๆแบบบางทีก็พูดหน้าโรงบางทีก็พูดแบบตรงข้างหน้าเมรุหรืออะไรก็ตามแบบ
อ่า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 คิดถึงเขาอะเนาะ
ใช่คิดถึงเขามากอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับไปโรงเรียนก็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 ไม่ได้อะไรก็แบบอยู่กับเพื่อนๆโรงเรียนผมก็มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ใช้ชีวิตปกติก็ไม่ได้อะไรก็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 ไม่เจอพ่ออยู่นานเป็นเป็นอาทิตย์เลยมั้งจนประมาณเกือบเกือบอาทิตย์นะครับผ่านผ่านไปแล้วเราก็อยู่ดีเราก็ได้ยินเสียงแบบมีคนมาพูดข้างๆหูเป็นชื่อเรา
อืม อืม
ว่าแบบไอ้ อย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ย
ที่ไหนตอนไหนอะหมายถึงว่าตอนนอนอ๋อที่โรงเรียนเลยเหรอ
ที่โรงเรียน ที่โรงเรียนเลยใช่ที่ตอนกลางวันเลยฮะตอนกลางวันเลยหลังจากนั้นมันก็จะมีตอนกลางคืนด้วยนะแต่แบบปกติก็คือได้ยินตอนกลางวันเลยแล้วเราแล้วเราก็หันไปแบบ
กลางวัน อืม อืม
เอ๊ะ มันเหมือนแบบ
เหมือนเราหูแว่วตลอดเวลา
เออมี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 ใครพูดอะไรแล้วแบบตอนตอนแรกเราแบบเรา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 ฟังไม่ค่อยชัด
อืม
เราเราก็ไม่รู้ว่ามันแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พยายามหันพยายามหันแล้วก็แบบหลังๆพอแบบมันมันคือคือเขาพูดหลายรอบมากนะแบบเขาเขาจะชอบมาเรียกแบบไอ้
อืม อืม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 
ไอ้อย่างเงี้ยอยู่ข้างๆหูเลยอะแบบไอ้อย่างเงี้ยแล้วเราเราก็แบบ หลังๆมันเริ่มดังขึ้นดังขึ้นแล้วแบบชัดขึ้นแล้วเราแล้วแล้วเราก็เริ่มได้ยินเสียงว่ามันเป็นเสียงผู้หญิง
อืม อืม
เราก็เลยเริ่มแบบเดี๋ยวนะนี่นี่มันอะไรวะแบบคือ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 ตอนแรกเราเรามีความงงๆเราแบบเราแบบไม่แน่ใจแบบเอ๊ะพ่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แบบพอพอพอมันชัดว่าเป็นเสียงผู้หญิงนี่คือเราเริ่มแบบเอ๊ะไม่ใช่แล้วนี่นี่ใครวะเนี่ยอะไรเงี้ย
เออเออเออ อืมอืม
เออเราเราเราก็เลยแบบงงๆว่าไม่ได้อะไรแล้วก็แบบไปบอกแม่อะไรเงี้ยครับผมแล้วแบบแม่ก็เลยบอกว่าเออถ้าถ้าถ้างั้นก็แบบไปทำบุญให้เขาอะไรเงี้ยแล้วแบบเราแบบเราแบบก็ไปทำบุญแล้วก็มันก็หายไป
อืม อ่าพี่นึกว่าพ่อมาแต่ว่าแปลก
แล้วมันเข้ามาเลยนะ
ดีอาจารย์ข้ามไม่คว่ำอ่ะ เหมือนเอาชนะได้อ่ะ
นี่นี่เรื่องเบาๆเองนะเนี่ยยังไม่ได้อะไรเลย
อุตส่าห์ตั้งใจฟังปะโถแต่ตีด้วยช้อนเลย
เออ
อ่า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 เรื่องต่อมาเรื่องต่อมา
อ่ะเรื่องที่สองอันนี้เป็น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 เรื่องที่แบบไม่ได้เจอกับตัวแต่ว่าเรื่องแต่ว่าเรื่องเนี้ยถูกเล่าขานกันไปในบริษัทแบบเยอะมาก
อ่า
คือตอนนั้นอ่ะบริษัทเราไปเออไปเรียกว่าอะไรไปไปเที่ยวกันไปไปไปทริปกัน
อืม อืมอืม
เออที่ที่ประเทศหนึ่งแล้วก็แล้วแล้วก็ไปอยู่ที่โรงแรมโรงแรมเนี้ยครับผมแล้วเสร็จปุ๊บพอพอพอเราไปถึงปุ๊บตอนนั้นเหมือนไปทำกิจกรรมมาทั้งวันแล้วแล้วก็แบบมามาดินเนอร์ที่โรงแรมก็นั่งกินข้าวกันอยู่แล้วอยู่ดีๆแบบไลน์กลุ่มก็เด้งขึ้นมาตึ้งแบบไลน์ไลน์กลุ่มทริปนั้นนะฮะเด้งขึ้นมาปึ้งเป็นแบบสิบโรงแรมเฮี้ยนที่สุดในโลก
อืม อ่า
แล้วแบบเราแล้วเราก็แบบเอ๊ะใครส่งส่งมาทำไมวะแล้วเราก็คลิกเข้าไปแล้วแบบ
แล้วคือเป็นใครส่งอ่ะหมายถึงว่าตอนนั้นอ่ะ
เป็นเป็นหนึ่งคนในในนักแสดงนี่แหละเออไปที่ไปด้วยกันนี่แหละก็ก็มีพวกนักแสดงอะไรเนี่ยเต็มเลย
ในทีมที่ไปด้วยกัน อืมอืม อืม
เบอร์หนึ่งชื่อโรงแรมเราที่เราอยู่ณตอนเนี้ย แบบเบอร์หนึ่งเลยอะแบบ
เออ
ระระดับโลกนะระดับโลกนะแบบระดับโลกแล้วเราก็แบบตอนนั้นเราก็แบบเออขำขำขำกันแบบโอ้ยเดี๋ยว
ระดับโลก เออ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  ห้องมึงเปล่าห้องมึงแน่เลยต้องอย่างนั้นน่ะสภาพนั้นน่ะ
เจอแน่เจอแน่ แล้วเราแล้วสมมติเราก็เราเราเราก็ไม่อะไรเราเราเราก็ขึ้นห้องไปแล้วเราก็ไปอยู่ที่ชั้นเราแล้วเราก็เดินไปแบบพอพอพอเดินออกมาจากลิฟต์เดินไปตรงเรียกว่าอะไรสามแยก
อืม
เดินไปถึงสามแยกตรงกลางตรงนั้นอะตรงเรียกว่าอะไรมันเรียกว่าทางทางทางสามแพร่งอะ
ทางสามแพร่ง เออตรงกลางที่เราเห็นตรงแยกเนี่ย
ไม่มียันแปะอยู่เว้ย
เออ
แล้วก็แบบเอาละจังหวะหนึ่งเดินไปถัดประตูไปอีกสองห้องห้องเราเลยอยู่ข้างๆยันเลยก็แบบอ่ะโอเคไม่เป็นไรเรา
ห้องเราเลยอยู่ข้างๆยันเลย
ห้องห้องเราเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรานอนกับพี่ต่อ
อืม
เราน่าจะโอเคเรามีพี่เรามี
อืม
my bro bro อยู่ด้วยเราไม่เป็นไรหรอกมั้งคือที่ผมบอกว่าพอพอเราเลี้ยวมามันจะเป็นเออหนึ่งห้องก่อนแล้วค่อยห้องเราใช่ไหม
อืม อ่าแล้วค่อยห้องเรา
ไอ้หนึ่งห้องก่อนหน้านั้นอ่ะดันเป็นห้องของเอ่อพี่วีวิโอเลต
อ่า
กับพี่ต้าเหนิง
อ่า
นอนด้วยกันสองคนเราเออเราก็แบบโอเคคืนนั้นเขาก็กิจกรรมปาร์ตี้สังสรรค์อะไรกันว่าว่ากันไปแล้วก็กลับห้องกันตอนตอนดึกๆขึ้นขึ้นห้องไปแล้วแล้ว
อืมอืม
แล้วสมมติตอนนั้นผมผมก็หลับสนิทไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าตื่นมาพี่วีกับพี่เหนิงอะ
อืม
แบบมาเล่าว่าให้ฟังว่าแบบเมื่อเมื่อคืนแบบมีใครมาเคาะห้องไหมแบบ
อืม
ได้แบบได้แบบเจออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบปรากฏว่าคุยกันไปคุยกันมาโดยที่สองคนนั้นอ่ะเขาก็ไม่คุยกันนะ
อ่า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 เขาไปถามคนอื่น
หมายถึงว่าเขาแบบพยายามเออแบบไปถามคนอื่นว่าแบบอยากอยากแบบอยากว่าเจออะไรไหมอะไรเงี้ย
แยกกัน อืม
แล้วแบบตอนนั้นผมก็คุยกับพี่เหนิงอยู่พี่เหนิงบอกว่าเมื่อคืนอะอะไรอะไรไม่รู้อะแบบรู้รู้สึกเหมือนว่ามีคนมาเคาะห้อง
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บอยู่อยู่ดีๆก็เหมือนมีผู้หญิงมายืนอยู่ปลายเตียงแบบ
อืม
แล้วเขาก็เหมือนสลืมสลือแล้วเขาก็ลืมตามาอีกทีแล้วแบบผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้วแล้วตอนนั้นน่ะเขาอะนึกว่าพี่วีนึกว่าแบบพี่พี่วีมายืนมายืนทำอะไรอยู่ปลายเตียงเขาแบบมายืนมองเขาอะไรเงี้ยเขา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 ก็งงๆซึ่งพอพอพอมาคุยกับพี่วีพี่ก็บอกว่าเออได้ได้ยินเสียงคนเคาะห้องแล้วคนที่ไปเปิดอ่ะคือพี่วีเป็นคนเดินไปเปิดพี่เหนือก็บอกว่าเอ้าเหรอก็เหมือนก็ก็ก็เหมือนเห็นว่าว่าพี่วีลุกไปแต่ว่าแต่ว่าพอแบบพอแบบเดินผ่านไปแล้วอ่ะเป็นอีกคนนึงเหมือนแบบมายืนอยู่ปลายเตียงอ่ะ
อืม อ่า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 
โดยที่แบบ ไม่รู้ว่าใครอะไรอย่างเงี้ย
multiverse
เออ
multiverse เอออีกโลกหนึ่ง
เออ ซึ่งตอนนั้นมันก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะเพราะว่าเพราะว่าพอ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 เราไปอ่านประวัติจริงๆเขาบอกว่าโรงแรมอะตรงนั้นมันมันตั้งอยู่ในจุดที่เหมือนมันเคยมีการแบบเอออะไรนะสงครามแล้วแบบเอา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 ศพมา
อืมอืมอืมเข้าใจ อ่า มาฝัง
มาฝังตรงแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ย้
ไว
เออมันก็เลยเกิดเป็นอย่างนั้นขึ้นมา
นี่คือเลิกใส่หูละเออมึงโยนกล้องทิ้งเลยเฮ้ยแต่วันนี้หนำใจแล้วเต็มอิ่มแล้วได้ทั้งสองเรื่อง
เพิ่งเพิ่งนึกขึ้นได้
อืมอืม
อันนี้สั้นๆเคยเคยเคยตอนตอน
อืมอืมอืมได้ได้ได้
Ghost Lab ตอนตอนถ่ายแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ไม่แต่ว่าแต่ว่ามัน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 ไม่ได้ผีมากแต่
อ่าอ่าอ่า โพสต์แลบน่ากลัว
แต่แต่ว่าแบบค่อนค่อนข้างเอฟเฟกต์จิตใจรู้สึกว่ากลัวมาก
อืมอืมอืม
คือตอนนั้นกำลังแบบไปถ่ายที่โรงพยาบาลนะครับผมแล้วแบบถ่ายถึงตีสองอะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วแบบแล้วแล้วมันก็ปิดหมดแล้วโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยต้องใช้เอ่อลิฟต์เอ่อลิฟต์คน
ขนของ
เป็นเป็นลิฟต์เป็นลิฟต์คน
ลิฟต์อะไรอ่ะ ลิฟต์คนไข้
เป็นลิฟต์คนเอ้ยไม่ใช่เป็นลิฟต์คนงานเท่านั้นอ่ะเป็นเป็นเป็นลิฟต์แบบที่เขาเอาไว้เข็น
อ่า
เออ
ขนขยะขนผ้าหรืออะไรอ่าอ่าอ่าโอเค
ขนเตียงขนอะไรก็ตามอะไรเงี้ยซึ่ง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 เราต้องใช้ลิฟต์นั้นแล้วแบบตอนนั้นเราก็กำลังแบบเออรีบรีบกำลังกำลังจะถ่ายแล้วแบบผมก็ลงลิฟต์มาอย่างเงี้ย <coughs> แล้วผมก็ยืนอยู่หน้าสุดเลยแล้วแบบผมผมจำได้เลยจังหวะนั้นคือแบบ ลิฟต์ กำลังกำลังจะถึงชั้นเราแล้วอีกนิดนึงจะถึงแล้วเอ้ยเราเราแบบกำลังจะไปถ่ายแล้วคือคือไอ้ห้องแต่งหน้าอยู่ข้างบนแต่ว่าที่ถ่ายอยู่ข้างล่างเราเราเรากำลังลงไปถ่ายแล้วอยู่ดีแบบลิฟต์มันก็หยุดแล้วมันก็เปิดออกมาก่อนแล้วสิ่งแล้วแบบสิ่งที่เราเห็นคือเป็นแค่เท้าอย่างเงี้ยอยู่บนเตียงอ่ะอยู่บนเตียงแล้วก็แบบเป็นแบบผ้าปิดไว้อย่างเงี้ยปิดจนถึงเนี่ยแล้วแบบเราก็เป็นแบบพี่
อืม ฮะ เตียงที่อยู่
แล้วก็เป็นแล้วก็เป็นพี่พยาบาลยืนอยู่ข้างๆอ่ะแล้วแบบผมยืนอยู่หน้าสุดอ่ะแล้วแล้วแบบผมเห็นเท้าที่มันเป็นรอยแบบดำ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 แบบเป็นจ้ำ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 อย่างเงี้ยแล้วแบบผมก็ช็อกเว้ยแล้วแบบผมก็จ้องมองมองเท้าแล้วแล้วแบบอยู่ดีก็มีมีเสียงพี่พี่พยาบาลคนนั้นนะบอกว่าไปก่อนเลยครับแล้วผมก็แบบ
ใช่ เออเออเออ เออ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  เออเออ
เราก็ไม่คิดว่ามันจะจอด
เออแล้วเราก็แบบ
อ๋อคือเขาคือขนน่าจะศพใช่ไหม
ปึ้ง ใช่แล้วแบบแล้วแบบประเด็นเลยคือเราอะโชคดีที่เราลงอะที่ที่เราลงมาก่อนแล้วเราแบบลงมากับทีมงานหลายๆคนเขาอะเลยเลยเลยไม่เข้ามาแต่ว่าดันมีพี่เสื้อผ้าคนหนึ่งที่แบบต้องไปเอาไอ้เสื้อคลุมให้เราอะ
ศพแหละ อืม อ่า
แล้วเขาลงมาคนเดียวแล้วเหมือนว่าแบบพี่พยาบาลเขาเขาเขาก็เหมือนรอแบบไม่รอแล้วอะเขาก็เลยเข้ามาด้วยกันเลยแล้วแบบยืนอยู่ข้างเรา
หรอ
ตลอดทางลิฟต์แบบ พี่เสื้อผ้าคนนั้นนะเขาเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาแบบถือถือเสื้อผ้าอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีก็แบบค่อยๆแบบยกขึ้นมา
ฉากกั้น
แบบไม่ได้จริงๆแล้วแบบไม่เอา
เออจริงๆก็ไม่ควรเข้ามาอยู่ด้วยกันนะ โอเค
เออแล้วแบบผมรู้สึกว่ามันมันคือคือคือมันไม่ได้ผีแต่มันมันเป็นอะไรที่เราแบบเออมันติดตามากอ่ะเราแบบเราไม่เคยเห็นแบบจะจะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมอืมมันติดตามมันติดตา เออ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  เออโอเควันนี้ขอบคุณไอที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาฝากผลงานนะคะยินดีด้วยฝากเพลงของน้องด้วยชื่อเพลงว่า โคตรพิเศษเลยอีดอกเอ้ยไม่ใช่โทษค่ะ พิเศษจะตาย
พิเศษจะตาย One of a Kind นะครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็
เออ เออ โอเค
แล้วก็อย่าลืมเออบุพเพสันนิวาสภาคสอง
บุพเพ อืม
ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับผมยี่สิบแปด
อืม
กรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณไอซ์พาริสค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะกินให้หมดนะเนี่ย
ก็ได้
คุยเพลินไม่ได้กินเออโอเคคัดค่ะ
จริงเออ